หูฟังที่ไม่ต้องใส่หูเอ้าแล้วมันจะฟังยังไง วันนี้เฟรมรวบรวมหูฟังหน้าตาแปลกๆมาฝากติดตามกันเลยค่ะ Digital Life วันนี้นะคะเฟรมจะพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวของหูฟังกันหน่อย แต่ว่าโอ้โหในยุคนี้เนี่ยจะให้ฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ยโอ้ยมันเอาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าในยุคของสถานการณ์โควิด บวกกับในยุคของมลพิษที่มีแบบ PM 2.5 โอ้ยฝุ่นควันเยอะไปหมดเนี่ยไม่อยากจะสูดอากาศเข้าไปเลย ทางบริษัทชื่อดังนะคะกับแบรนด์ Dyson ที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังเลย อย่างเช่น มีไดร์มีที่ม้วนผมมีเครื่องดูดฝุ่นแบบมือจับ หรือแม้แต่ตัวกรองอากาศที่เป็นทรงเรียบหรูตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ไม่ดูขัดตา ซึ่งเขาดังมากๆในเรื่องของเทคโนโลยีแบบนี้ ล่าสุดเขาได้เปิดตัวหูฟังที่สามารถกรองอากาศได้ เขาแค่ปล่อยรูปออกมา โอ้โห สร้างเสียงฮือฮาได้บนเหล่าโซเชียลมีเดียเยอะมากๆ เพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันแปลกแล้วมันก็แตกต่าง ส่วนของหน้ากากของเขาอ่ะเขาบอกว่าอยากจะให้สัมผัสบริเวณหน้าของเราเนี่ยน้อยที่สุด หน้ากากของเขาก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ก็ได้รับเสียงตอบรับแหละว่า เอ๊ะมันก็อาจจะเหมาะสมบ้างในยุคมลพิษแบบนี้ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยหน้าหนาวทีไรนะคะ ก็จะมี PM 2.5 มาทุกที หลายคนก็เลยอาจจะอยากได้อะไรที่มันแบบ ดูล้ำสมัยหน่อย แล้วมันก็สามารถตอบโจทย์เราได้ทั้งฟังเพลงได้ แล้วก็กรองอากาศได้ ส่วนคุณสมบัติของเขานะคะ ในเรื่องของหูฟังอ่ะเขาบอกว่าสามารถตัดเสียงรบกวนรอบด้านได้ดีมากๆ รวมถึงมันยังสามารถปรับสมดุลระหว่างหูทั้งสองข้างของเรา ให้ได้ยินเสียงเพลงที่มันเพราะอ่ะเขาบอกแบบนั้นนะ ใครที่หูดีๆเนี่ยอาจจะแยกออกว่าฟังเบสฟังเสียงทุ้มฟังเสียงแหลมได้ ส่วนเครื่องกรองอากาศที่อยู่บริเวณจมูกและปากนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถกรองมลพิษได้ถึง 0.1 ไมครอน ซึ่งมันเล็กมากเลยนะ PM 2.5 เนี่ยก็ผ่านไม่ได้ และตรงหูฟังของเรานี้นะคะ มันจะมีคอมเพรสเซอร์อยู่ 2 ตัว เขาบอกว่าสามารถช่วยกรองอากาศได้ เวลาที่เราจะสูดเข้าไปทางจมูก หรือว่าจะหายใจเข้าไปทางปากเนี่ย ก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากๆเลย แต่เขาบอกแบบนี้ว่าหลักๆเลยเขาคิดค้นมาเพื่อกรองมลพิษไม่ได้ป้องกันโควิด เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่แบบนี้ ใช้ตัวนี้ไม่ได้นะจ๊ะ พูดถึงหูฟังที่หน้าตาแปลกๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเฟรมก็ได้ยินแว่วๆมาว่าค่าย Apple ก็กำลังคิดค้นหูฟังที่ไม่ต้องใช้หูฟังอีกต่อไป คือเขาคิดแบบนี้ว่าจะเอาไอ้เครื่องที่มันปล่อยคลื่นเสียงเนี่ยมาแขวนอยู่ที่คอ แล้วมันก็จะมีคลื่นเสียงบางอย่างที่มันจะตรงเข้าไปสู่หูของเรา เข้าไปสู่สมองของเรา คือเวลาที่เราใส่หูฟังไปเนี่ยมันดูแบบตัดขาดจากโลกภายนอก เธอเรียกฉันเหรอ ฉันไม่ได้ยิน ฉันไม่ได้อยากคุยกับใคร ซึ่งวัตถุประสงค์ของทาง Apple เองนะคะ เขาก็บอกว่าอยากจะให้คนที่ฟังเพลงเนี่ยได้ยินเพลงหรือว่าพอดแคสต์ต่างๆที่เราอยากจะฟังพร้อมๆกับการสนใจโลกภายนอกด้วย รูปลักษณ์หรือว่าผลผลิตของเขาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบใดอาจจะต้องรอคอยกันต่อ แต่ปลายปีนี้เนี่ยน่าจะพอได้เห็นเค้าโครงกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของหูฟังหน้าตาแปลกๆ ที่คล้ายๆกับ Apple นี้นะคะ มันมีบริษัทที่คิดมาก่อน Apple แล้ว บริษัทนี้ชื่อว่า Backband มันเป็นหูฟังที่เราเอาไว้แบบคล้ายๆที่คาดผม แต่ว่ามันจะคาดมาตรงนี้อยู่เหนือหูของเรา เขาก็ใช้คลื่นเสียงคล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าคลื่นเสียงของเขานะคะ ไม่ได้ส่งผ่านหูนะ เขาบอกว่ามันสามารถเข้าไปยังสมองของเราเพื่อการรับรู้ได้เลย วัตถุประสงค์ของเขาก็คล้ายกัน เพราะอยากจะให้คนที่ฟังเพลงแล้วก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยในตัวนั่นแหละค่ะ แต่ผลผลิตตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะยี่ห้อหรือเปล่า แบรนด์อาจไม่ติดตลาด หรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โด่งดังเท่ากับ Apple เพราะฉะนั้นถ้า Apple ผลิตเจ้าตัวนี้ออกมานะคะ ต้องมาคอยดูกันว่าจะได้รับผลตอบรับดีหรือเปล่า เพราะอย่างที่เฟรมบอกไว้นะคะว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่แค่เทรนด์แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรา รอบหู รอบคอ รอบหูของเราด้วยอ่ะมาอัปเดตไปพร้อมกันทุกวันกับเฟรมเลยนะคะกับ Digital Life ค่ะ